ผมอ่ะเห็นเขามี option มาวางแล้วผมอยากรู้ไอ้พวกนี้มันคืออะไร
คืออาวุธค่ะอาวุธที่อาจารย์มอบให้นะคะแต่ไม่ใช่ได้ทุกคนนะคะอาจารย์จะเล็งดูนะคะใครมีเงินก็จะได้ค่ะ
ฮะ
สำหรับพี่ตอนนี้ตอนนั้นพี่ก็คิดว่าใครมีบารมีก็จะได้ตอนนั้นพี่ไม่ได้คิดว่าใครมีเงินจะได้
อยู่ดีๆพี่ต้องไปขอเขาหรือเขาเอามาให้พี่
เขาจะให้ค่ะว่าถึงเวลาแล้วค่ะพี่พี่ซาร่าได้อาวุธพี่ปลาได้อาวุธค่ะคืออาวุธนี้ค่ะจะแทนอะไรก็ได้ให้เรานึกเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคในรอบๆบ้านเราหรือว่าอะไรผีปีศาจจะมาหรือเปล่าพี่คิดว่าเป็นดาบก็ให้พี่คิดว่าเป็นดาบแล้วก็ฟันเลยนะคะคิดว่าเป็นมีดก็ให้แทงเลยนะคะและนี่เราเคยแทงอะไรรู้ไหมคะ
อะไรฮะ
แดกคูล่า
ตายแล้ว
เขาเขาบอกอย่างนั้นเหรอ
แดกคูล่ามาเราก็ต้องแทงบึ้
ต้องมีท่าด้วย
มาเราต้องฆ่ามีท่าทำพี่ก็ต้องทำฟันคอใครพี่ยังเคยใช้นี่ฟันคอคุณหนุ่มกรรชัย
เฮ้ยอุ้ยตายแล้วทำไมล่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าขออนุญาตนะคะเพราะพี่ไม่ได้เรียกคุณหนุ่มว่าพี่เรียกกรรชัยเฉยๆแต่อาจารย์เรียกว่าไอ้กรรชัย
เออทำไมทำไม
ไอ้กรรชัยมันเป็นมารตัวใหญ่ไอ้ป๋องค่ะ
ไอ้ป๋องด้วยนะ
ไอ้ป๋องด้วยค่ะ
เพราะอะไรมาไอ้ป๋องศูนย์เท่าวันนั้นไอ้ป๋องศูนย์เท่าวันนั้นในรายการรายการโหนกระป๋องอะ
ว่าไงว่าไง
ไม่พูดถึงดีกว่ามัน
คือป๋องป๋องกระพลมันไม่เชื่อเขาไง
อ๋อ
คือเขาแล้วมีโอ๊ตปราโมทด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอโอ๊ตเรียกไอโอ๊ตได้ไหม
ใช่ครับผมใช่
แล้วฟันไอโอ๊ตไหม
ทุกคนเลยครับ
วันนั้นโอ๊ตบอกเลยสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบวันนั้นน่ะ
ใช่
เขานั่งอยู่อ่ะเขาโกรธมากนะแล้วเขาก็ไปเขาก็ไปบอกพวกคุณใช่ไหมบอกแล้วอันนี้บอกเป็นเป็นดาบเอาฟันคอไอโอ๊ตฟันคอไอหนุ่มฟันคอไอป๋องตั้ง
ใช่ไม่ไม่ได้หนเดียวนะคะที่อยู่กับพี่มาเกือบหกเดือนก็มีบ่อยมากเกือบทุกคืนที่แล้วเรื่องที่คุณคุณโดคุณทำบุญใช่ไหมหนึ่งล้านบาทเขาเจอที่คุณทำบุญน้ำท่วมหนึ่งล้านบาทเขาก็บอกว่านี่คือการทำบุญเอาหน้าเพราะจิตใจที่แท้จริงไม่ใช่จิตใจดีอะไรแบบนี้แล้วนี่ค่ะเป็นสิ่งที่พี่คิดนะคะเพราะว่าพี่คิดว่าพระคือจะไปเป็นพระศรีอานทำไมไม่ไม่ปล่อยไม่ทำไมมีค่ะเป็นพระศรีอานแล้วทำไมไม่โมทนาบุญกับคนที่เขาทำเขาทำความดี
เดี๋ยวให้ดูภาพตอนตะป๋องเขาโกรธตอนนั้นเนี่ยอ้าวลุงดูภาพตะป๋องมา
เนี่ยไปแล้ว
เนี่ยเห็นไหมอย่าชวนไปออกลอกล่องล่องลอกทาง
ลอกทางอะไรอ่ะก็กูถามมันก็กูหายปวดหรือยังกูถามพี่ตรงไหนล่ะ
ยังไม่จบขั้นตอนเรายังไม่ได้ช่วย
ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาผมเสียงดังแล้วแล้วจะจบขั้นตอนกูจะรู้ได้ยังไงล่ะ
ไม่ใช่ก็เราจะช่วย
ไม่เข้าใจน้องหญิงอย่ามาบอกว่าไม่เข้าใจกูจะหกสิบแล้วกูเข้าใจว่ากูขึ้นแล้วเนี่ยคือมึงจะอธิบายอะไรมามึงก็อธิบายมาไม่ใจเย็นไอ้หนุ่ม
อยู่ไง
เข้าใจ
เอาเดี๋ยวเอาเชิญมา
นั้นไม่มีคลื่นแล้ว
หมดแล้วไม่มีก็ไม่มีก็กูรู้กูจะรู้ได้ไงว่าพิธีกรรมมันจบตรงไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหมเนี่ยคือตะป๋องเขาขึ้นเลย
ไม่พอใจ
เขาเลยไม่พอใจตะป๋องใช้อาวุธนี้ให้แปลงเป็นมีดจงเป็นมีดจงเป็นมีดจงเป็นมีดปุ๊บป๋องปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม
ตอนไหนไปทำตอน
แล้วฟันยังไงอะพี่ตอนไหนอะพี่
ก็อย่างอย่างพี่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าพี่
พี่พี่สาธิตพี่สาธิต
นึกถึงกันชัยนึกถึงป๋อง
อุ้ย
อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็อาจารย์ก็จะตืดๆเลย
อาจารย์ก็จะตืดๆอ่าผ่าน
พอฟันพอฟันได้ปุ๊บ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
โดนแล้วโดนแล้วซาร่าโดนแล้ว
ก็ก็ใช่ค่ะเพราะว่าจะต้องแบบฟันให้แบบแล้วมีชื่ออะไรนะป้าที่ชื่ออะไรคนตื่นทำแล้วกับ
อาจารย์เบียร์
อาจารย์เบียร์
ใช่ค่ะแล้วก็อะไรนะแพรอะไร
แพรรี่
แพรรี่คือเขาเห็นสองคนนี้เขาบอกพี่ซาร่าจับมัดด้วยกันเพื่อให้เกิดเรื่องอื้อฉาวทำแบบไหนรู้ไหมให้พี่จับมัด
เอาเรื่องมัด
จับมัด
เดี๋ยว
โดยใช้ไอ้นี่นะ
หมายถึงว่าคิดคิดค่ะว่าเป็นเชือกแล้วก็มัดสองคนนี้ให้เกิดเรื่องอื้อฉาว
มัดอย่างนี้เลยนะ
มัดด้วยกัน
ดึงงี้
เนี่ยเขาทำอะไรแปลกๆพี่ก็มันมีในหัวพี่มันมีค้านสองอย่างนะคะใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่อยู่ตลอด
แต่พี่ก็เชื่อเขา
เออมันแปลกๆแล้วพี่ทำกับเขาไหม
มันก็ยัง
ทำ
ทำทำ
พี่ไปเชื่อเขาได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะก็มีลูกค้าพี่เยอะมากตอนพี่เปิดร้านนะคะ
พี่เปิดร้านกาแฟเหรอ
ใช่ค่อยๆหายไปทีละคนสองคนจนเหลือหมดเกลี้ยงค่ะ
ไม่มาเลย
ไม่มาเลย
ไม่มาร้านกาแฟเลย
ไม่มาเลยแล้วพี่ได้ยินข่าวว่าพี่มันบ้าพี่บ้าไปแล้วพี่
คือลูกค้าบอกว่าพี่บ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้วก็บอกที่หนักกว่าอาจารย์น้องหญิงกับพี่ซาร่านี่แหละบ้าไปแล้ว
เนี่ยก็คือพูดง่ายๆแกเปิดร้านกาแฟแรกๆเนี่ยมีคนมากินเยอะแยะมากมายหลังๆเนี่ยพอเขาเอาสองคนสามคนนี้มาอยู่ด้วยใช่ไหมตาอะไรนะท่านพี่น้องหญิงพี่โดมเสร็จปุ๊บท่านไอ้น้องหญิงพี่โดมเนี่ยก็ไปนี่ในร้านบนเขาเขาร้านเขาสวย
ครับผมใช่
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยท่านพี่กับน้องหญิงไปเอาไอ้
แดง
คนจากแดนทำมาไอ้แดงกับกิติเพชรอะไรนะ
กิติเดช
กิติเดชเอามาอยู่ด้วยแล้วก็ไปเอาคนนู้นคนนี้มาหลังๆเนี่ยมันก็เดินอยู่กันในเนี้ยใช่ไหมเดินอยู่ในร้านปรากฏว่าแขกที่เคยไปอ้าวมาอยู่นี่กูไม่มาแล้ว
คือ
ประมาณ
คืออย่างนี้อะค่ะอาจารย์ให้เอานี้ออกด้วย
อะไรอะ
คาราโอเกะที่ร้องเพลงเวทีร้องเพลงอาจารย์ให้เอาออกเพราะอาจารย์บอกว่าคนที่ชอบร้องเพลงคือผีปีศาจมันเข้าสิงพี่ซาร่าไม่ให้ร้องเพลงพี่เป็นคนชอบร้องเพลง
ก็เลยไม่ได้ร้อง
พี่สัตว์ไม่ได้ร้องเลยอาจารย์ไปอยู่และพี่เลยปิดตรงนั้นแล้วเวทีก็เป็นเอาโซฟาเข้าไปวางให้อาจารย์นั่งนั่งนอนนอนบนนั้นคนที่เขามาร้านกาแฟเขาก็ถอยไปถอยไปค่ะ
เพราะว่าเห็นเห็นอาจารย์หญิงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาก็ถอยไปถอยไปแล้วพี่นะคะพี่หมดอายุไขแล้วนะคะ
อุ้ยตายแล้วแล้วนี่พี่อะไรเนี่ยนี่คุณเป็นใคร
พี่พูดให้ฟังว่าพี่ตั้งแต่วันที่พี่เจออาจารย์วันแรกอาจารย์บอกว่าพี่ซาร่าหมดอายุไขก่อนที่จะรักษาพี่นะคะ
กดไหลย้อน
กดไหลย้อนพี่หมดอายุไขแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์จะต่ออายุให้สิ่งหนึ่งเหมือนกันนะที่พี่คิดว่าถ้าอาจารย์ไม่อยู่แล้วอาจารย์ไม่เป็นไรอยู่ไปก็ไม่เป็นไรเพราะงั้นเดี๋ยวเราตาย เพราะว่าไม่ใครจะมาต่ออายุให้เรา
อ๋อ คือเขากลัวตาย เพราะอาจารย์ไปทายเขาบอกว่าเนี่ยหมดอายุขัยแล้วนะ
ไขแล้ว
ต้องให้อาจารย์เนี่ยคอยอยู่ช่วย
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์มันก็เลยเดินอยู่แถวร้านกาแฟนั่นแหละไม่ไปไหนเนี่ยลูกคงลูกค้ามา
ค่ะ ไม่ได้พี่คนเดียว
แล้วปรากฏว่าคนร้องคาราโอเกะเดี๋ยวนะ คนร้องคาราโอเกะอยู่ปุ๊บรื้อร้านคาราโอเกะออกเลย
ใช่
เพราะไอ้พวกคนที่มาร้องคาราโอเกะเนี่ย ผีมันสิง
ใช่ค่ะ
มันถึงได้มาร้อง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้ามันมาร้องเอ๊ะอย่างนี้โอ้โหตายแล้วนักร้องคนอื่นผีสิงหมดเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเล่าเรื่องตลกวันหนึ่งนะคะ
นี่ยังไม่ตลกอีกเหรอเนี่ย
ไม่ไม่
นี่ก็ที่ผ่านมาตั้งแต่เบรกหนึ่งเบรกสองนี่ยังไม่ตลกอีกเหรอ
ว่า
เอาฟังเรื่องตลกเอามา
อาจารย์ออกไปนะคะ อาจารย์ออกไปอยู่ที่รีสอร์ทร้างนี้แล้ว พี่ก็ยังคงไปแล้วก็เอาเงินไปให้ห้าพันวันนั้นกะว่าห้าพันแรก เดี๋ยวให้อาทิตย์ละห้าพันพี่นั่งปุ๊บ พี่ซาร่า พี่เปิดให้ร้องเพลงนะผีปีปีศาจนั่งอยู่ข้างพี่อ่ะอาจารย์อาจารย์น้องหญิงบอก เนี่ยได้ยินเสียงแว่วแววมาเสียงเพลง พี่ก็เอ๊ะ เสียงเพลงจากร้านคาราโอเกะข้างล่าง พี่ได้ยินอยู่เหมือนกันพี่ว่า อาจารย์คะ มันเสียงเพลงจากร้านคาราโอเกะข้างล่าง อาจารย์น้องหญิง หุบปากสนิทเลยไม่พูดต่อเลยนะคะว่า ผีมันนั่งอยู่แล้วคุยเรื่องอื่นเฉยเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
ตัวเองพลาดไปแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วนี่ด้วยนะคะ
จริงๆเป็นเสียงคาราโอเกะเขาร้อง
เสียงคาราโอเกะ
ค่ะแล้วแล้วมีเรื่องหลายอย่างที่มันตลก น้องกิตติเดชอะค่ะ อาจารย์บอกว่ากิตติเดชอะเอ่อเป็นพระราหุลโอเค พระราหุลแต่เรื่องที่กิตติเดชเป็นสุดสาคร
อะไร
เป็นสุดสาครในเรื่องพระอภัยมณี กิตติเดชค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ฟังเรื่องตลกนะคะ
ครับ
น้องจอยค่ะ อยู่ศรีราชาเป็นผู้หญิงไปตรงไปหาอาจารย์ไปแบบว่าไปดูว่ายังไงอะน้องจอยเขานับถือหลวงปู่ดู แต่ว่าเออพอไปหาอาจารย์ปุ๊บอาจารย์น้องหญิงบอกว่า นี่เกิดเกิดเป็นสุดสาคร
ผู้ตาย
กิตติเดชนั่งอยู่ตรงนี้กับพี่ปา
กิตเดชเป็นกิตเดชเป็นสินสมุทร
เอ่อสุดสาคร
สุดสาครเหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวนะคะเป็นสุดสาครแล้วพอน้องจอยเข้ามาอาจารย์บอกนี่สุดสาครกลับชาติมาเกิด
อ่า
กิตติเดชนั่งอยู่ข้างพี่ปาพี่ปาพี่ปาแล้วสุดสาครของผมไปไหนอะไปอยู่กับคนนั้นแล้วเหรอ
อ๋อ
ทักไป
คือทักไปเรื่อย
ลืมนะลืมลืม
ว่าเขาเคยพูดเขาลืมค่ะว่าเขาเคยพูด
ลืม
พี่นะพี่เป็นผีเสื้อสมุทรในเรื่องนั้น
อุ๊ยตาย
อาจารย์น้องหญิงเป็นเป็นนางเงือกพี่จะต้องขอขมากรรมต้องกราบเท้าไงคะเพราะว่า
ต้องกราบเท้าน้องหญิง
คือพี่กราบเองแหละเพราะอาจารย์บอกว่าพี่ติดกรรมกับอาจารย์มากเป็นผีเสื้อสมุทรแล้วพี่เป็นเรื่องอะไรอะปาที่ฟักนางสิบสองอาจารย์เป็นนางสิบสองนางเผาเลยพี่ที่ฟักตาน่ะแล้วพี่อะต้องขอขมากรรม พี่ต้องกราบเลยค่ะขอขมากรรมคอยหลุดพ้น
แล้วพี่กราบไหม
กราบสิคะ
คือถ้านิทานเรื่องไหนออกมาเนี่ยพี่จะเป็นตัวร้ายเสมอ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแล้วเขาจะต้องเป็นนางเอก
ใช่ค่ะ
สุดท้ายต้องจบด้วยการที่พี่ต้องกราบเท้าทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่โดนนิทานไปกี่เรื่องเนี่ย
หลายเรื่องเรื่องอะไรอีกที่ไป
เป็นนางสิบสองก็มี
ที่ไปราชบุรีที่มันมียักษ์อะไรอะ
เดี๋ยวพี่ คือตกลงเนี่ยคือ สรุปคือพี่เป็นผีเสื้อสมุทร
ค่ะ
ทางฝั่งน้องหญิงเป็นนางเงือก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางฝั่งกิติเดชเนี่ยเป็นสุดสาคร
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นลูกนางเงือก
อ่า
ถูกไหมแล้วมันเรียกแม่แม่แม่งี้ไหมกิติเดชอะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะ ไม่แล้วไงเขาบอก
เรียกอาจารย์ปกติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนางเงือกกับกับ
ผีเสื้อสมุทร
ต้องตีกันไม่ถูกกัน พี่ก็ต้องไปกราบเท้าเขา
ใช่
พี่ก็กราบและพูดอะไรไหมตอนกราบ
อาจารย์คะเอ่อสารกราบขอขมากรรมอาจารย์ในทุกภพทุกชาตินะเจ้าค่ะ
พี่รู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เรื่องพระอภัยมณีเนี่ยมันเป็น
ใช่เรื่องแต่ง
มัน เรื่องแต่งขึ้นมา
แต่อาจารย์บอกว่าเรื่องมันเป็นเรื่องจริงเพราะคนที่แต่งคือเขามียานเขาแต่งจากเรื่องจริงค่ะ
พี่เชื่อ
ก็เชื่อค่ะ
แม่แม่โอ้โหเวรกรรม
และลาพันเซลก็เกิดเป็นบาร์บี้ก็
ลาพันเซล
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
มีลาพันเซล
เดี๋ยวก่อน
พี่เอาทีละเรื่องได้ไหมเนี่ยจากจากของไทยนี่ไปลาเป็นเซลนะ
ค่ะ
อยากรู้อาลาพันเซลคือไง
ลาพันเซลคือเจ้าหญิงผมยาว อาจารย์บอกว่าพี่ซาร่าต้องหาวิกผมยาว จริงๆอะวิกอะพี่อะเอามาจากสิงคโปร์เยอะตอนนั้นพี่อยู่สิงคโปร์พี่ทำธุรกิจอยู่สิงคโปร์
อ่า
แล้วพี่ก็พี่ผมพี่ปนพี่ไม่ชอบผมแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วพี่ก็มีผมแบบผมแบบตรงๆผมอะไรแบบมันเยอะ แต่มาอยู่บ้านพี่ก็ไม่ได้ใช้ พี่ก็เอาให้อาจารย์ไปแล้ว เยอะนะคะ
อ่า
แล้วทีนี้อาจารย์ก็ถามหาผมสีทอง ไอ้ไอ้ผมยาว อาจารย์บอกอาจารย์เคยเกิดเป็นลาพันเซล
ลาพันเซล
และอาจารย์ก็ขึ้นไปบนหอคอยของพี่นะคะพี่มีหอประภาคาร
ที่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 ของพี่
ที่บ้าน
ที่บ้านนะ
อาจารย์ก็ขึ้นไปถ่ายว่าเป็นลาพันเซล แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ อาจารย์เป็นบาร์บี้ด้วย
อาจารย์ไหน
อาจารย์น้องหญิงค่ะ
เขาเหรอ เหรอ
พี่พี่เรียกอาจารย์เนี่ยค่ะติดติดปาก อาจารย์น้องหญิงเคยเกิดเป็นบาร์บี้ด้วย อาจารย์ย้ายพี่ทำตุ๊กตาบาร์บี้ พี่ก็เช็คโรงงานเมืองไทยหมดแล้วนะ ไม่มีทำตุ๊กตาต้องไปเมืองจีน พี่ยังไม่ได้บินไปเมืองจีนเลย มันเกิดเรื่องอะไรเสียก่อน
ตอนแรกจะไปทำบาร์บี้ให้เขาเป็นตัวแทนของเขาเนี่ยนะ
ใช่
ใช่ครับ
เอาแล้วแล้วเรื่องไม่ใช่เรื่องนี้นะคะ เรื่องปั้นหุ่นอาจารย์ทั้งสองไว้คนกราบไหว้มี
ปั้นหุ่นใคร
ปั้นหุ่นอาจารย์ทั้งสองให้คนกราบไหว้
ทั้งสองคนเลย
ใช่
จะให้ตั้งไว้ประดิษฐานไว้ที่นั่น
ใช่ให้คนกราบไหว้เผื่ออาจารย์ไปไหนได้คนมากราบไหว้ คนปั้นคือน้องเอค่ะเพราะน้องเอนี่นะคะ น้องเอฟังอยู่ใช่ไหมแล้วน้องเอไม่เชื่อน้องเอผู้ชายค่ะ เป็นนักเป็นช่าง
เป็นนักปั้น
ค่ะ น้องเอฟังอยู่ก็รู้ใช่ไหมคะ แล้วน้องเอไม่เชื่อ เพราะว่าเขาบอกน้องเอว่าน้องเอรับบัญชามาจากสวรรค์ให้ปั้นหุ่นของอาจารย์แต่คนจ่ายตังค์คือพี่ค่ะ แต่ไม่งั้นพี่จ่ายเงินอีกเป็นแสน
ปั้นทั้งสองสามรอบแล้วไม่เหมือนต้องเปลี่ยน
แสนนะคะ
เขาปั้นมาแล้วด้วย
ปั้นมาแล้วด้วยค่ะ แต่น้องเอบอกว่าโดนตำหนิว่าไม่เหมือนมากก็ว่าเขา
มีรูปไหมขอดูหน่อย
เชื่อ พี่ไม่ได้ถ่ายไว้ต้องน้องเอค่ะ
เหรอ
เอ
เดี๋ยว
น้องเอ น้องเอ น้องเอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววางโทรหาน้องเอหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวพักก่อนเขาอยู่กับพี่ทั้งหมดกี่เดือน
เกือบหกเดือนค่ะ
หมดไปเท่าไหร่
หมดไปล้านกว่า ถ้าไม่รวมถ้าถ้ารวมรถตู้ด้วยสองล้านกว่า ถ้ารวมหนังอะไรอีกก็มากกว่า
สามสี่ล้าน
หนังมันไม่ถึงค่ะ เพราะหนังเรายัง
หนังอะไร
หนังอะไรอ่ะ
หนังสั้นค่ะ
สร้างหนัง
ตำนานอาจารย์ของน้องหญิง
ตำนานอาจารย์ของน้องหญิง
อาจารย์น้องหญิง
ไปกันเยอะ
มีเดี๋ยวมี
พักพัก
สร้างเลยด้วยเหรอครับ
สร้างแล้ว
ผมขอพักก่อนผมปวดหัว
ออกค่ะ
โอเค
มีตัวอย่างหนังนะ
มีครับ
ต้องได้ดูเดี๋ยวต้องได้ดู
เอาใจเย็นๆนี่ก็ขยันพูดแล้วเนี่ยคนเนี้ย พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
โทรน้องโทรหาน้องเอ